เมนูทำเอาใจเด็กๆที่บ้านค่ะ เกี๊ยวกุ้งเด้งจัมโบ้ เมนูนี้รับรองว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอน น่ากินมากตัวอวบๆเลยค่ะ เห็นแค่นี้คุณน่ากินมาก ใครอยากลองทำตามก็มาเลยค่ะ เข้าครัวจดสูตรกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกใส่รากผักชีนำมาโขลกได้เลยนะคะโขลกจนเข้ากันได้เลย เมื่อแหลกดีแล้วแล้วก็ใส่พริกไทยขาวตามลงไป โขลกต่อจนเข้ากันนะคะ ต่อด้วยกระเทียมโขลกให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำหมูสับส่วนผสมที่โขลกไว้ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันงา คลุกเคล้าจนได้ที่ค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดี ให้เข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อเข้ากันจนดีแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตักหมูวางบนแผ่นเกี๊ยว ตามด้วยกุ้ง พับสองฝั่งให้เข้าหากัน ใช้น้ำทาและพับอีกด้านเข้าประกบกันให้แน่นดีเลยค่ะ ไส้ของเราจะได้ไม่แตกออกมานั่นเอง ทำเหมือนกันไปเรื่อยๆให้ครบทุกอันดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มเดือดค่ะ ใส่เกี๊ยวที่เราทำไว้ลงไปได้เลย ค่อยๆต้มให้เดือดดีเลย พอสุกดีแล้วนำขึ้นมาพักไว้ก่อนในสะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะเสิร์ฟได้เลย จัดให้สวยงามโรยกระเทียมลงไปหน่อย โรยทั่วๆเลยนะคะ ต่อด้วยต้นหอมซอย แค่นี้ก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เกี๊ยวกุ้งจัมโบ้เมนูน่ากินน่ากินชิ้นเต็มๆคำบอกเลยว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ ใครอยากลองทำตามก็เตรียมเข้าครัวเลยทำเสร็จก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดเจ๊กันด้วยนะคะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ